สวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี สวัสดีวันปีใหม่ไทยวันที่สองนะครับ วันที่สิบสี่เมษาวันสงกรานต์ ปีใหม่ไทยของเรา วันนี้ก็มีแผนจะพา ลูกๆหลานๆ น้องๆไปเที่ยว ที่อุบลนะครับ ที่อุบล คิดว่าจะไปตั้งหลักอยู่ที่พัทยาน้อย เขื่อนสิรินธร ตอนนี้ก็มาเอาน้ำ อยู่อาณาจักรสวนกระท่อมนะครับ ช่วงนี้ใบกระท่อมก็ ไม่ค่อยสวยเนื่องจากมันแล้ง เนื่องจากมันแล้งนะครับแต่ก็พอได้เก็บเรื่อยๆอยู่ ใบอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เนื่องจากสภาพอากาศ ช่วงนี้หน้าร้อนครับมันแรง ก็มาเอาน้ำครับ เอาสองร้อยลิตรหนึ่งถังแล้วก็น่าจะประมาณ ห้าสิบลิตรแล้วมั้งถังดำหนึ่งถัง เอาไปให้เต็มเลย แต่กว่าจะไปถึงบ้านมันก็ไม่เต็มแหละผมว่า เพราะทางเข้ามามันก็ ลำบากเป็นหลุมเป็นบ่อครับงบอบต.ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน องค์การบริหารส่วนตำบลก็ไม่เห็นซ่อมแซมถนนหลายปีแล้ว เดี๋ยวขอเคลียร์ พื้นที่ก่อนนะครับ จะได้ปิดน้ำเพราะ เพื่อนเพื่อน เพื่อนของน้องก็แล้วก็ลูก รอ รออยู่ที่บ้านนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่ ละแวก แถวนู้น ก็ แวะเวียน ไปเล่นด้วยก็ได้นะครับ ถ้าพบเจอ เจอกันคลิปหน้าครับขอสวัสดีครับ